โอเคนะครับผู้ต้องขอสวัสดีกันด้วยครับผมเฟรมคุงนายเฟรมคุงครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งหกจุดหนึ่ง นะครับอ่ะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้ Creeper ระเบิดใส่เราแล้วไม่ตายนะครับอ่าจะเป็นไงก็มาดูกันเลยนะครับอ่ะ โอเค อ่า แป๊บนึง โอเคครับมาเริ่มทำกันเลยนะครับอ่ะอย่างแรกให้เราวาง บล็อกอ่าบล็อกแบบนี้ครับอ่ะ จากนั้นให้เราวาง Creeper ตรงนี้ครับ มาดูครับ เป็นไงครับ ไม่ตายครับไม่ตาย อ่ะดูใหม่ครับดูใหม่ ก็วาง Creeper ตรงนี้ครับอ่ะ วางบล็อกเดียวนะครับ นี่ครับได้รับ damage นิดเดียวเองนะครับอ่ะ เรามาดูนะครับถ้าวางสองบล็อก จะเป็นไงนะครับอ่ะ เบิร์ดดี เรียบร้อยครับตาย อือ อ่ะ โอเคครับผมก็มาสอนวิธีทำเพียงเท่านี้นะครับอ่ะวิธีป้องกันระเบิดจาก Creeper นะครับอ่ะ โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย เย้